สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีแหละครับ วันสองเด้งเนาะครับเนาะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ครับเป็นวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องกา มีแนวทางครับเป็นแนวทางตัวเลขครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนา ประจำวันที่สิบเจ็ดมกราละครับ ชุดนี้เป็นของ พอเซียนเด้อครับเด้อครับเซียนนอนหน้าล่ะครับเซียนนอนหน้าครับ พอเซียนเพิ่นก็หายสาบสูญไปครับ การสำหรับ งวดวันที่ สิบห้า งวดวันที่สิบห้าเป็นวันพุธ วันพุธวันพุธที่สิบห้าครับของเซียนนอนหน้าครับ ของเซียนนอนหน้าเพิ่นก็จับหลุดไปครับ จับหลุดไปเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขวินเพิ่นก็เข้าครับ มาหนึ่งกับห้าล่ะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว เลขที่ออกนะครับเนาะครับเป็นเลข เป็นห้าสามห้าสาม ห้าสามแปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่แหละครับประมาณนี้เนาะครับเนาะครับ ห้า สามห้าสามก็เป็นเลขล่างแหละครับ ห้าสามหนึ่งแปด ห้าสามหนึ่งแปดทั้งเซียนนอนหน้าเพิ่นให้มากก็มีเลขรูดของเพิ่น ก็มีห้าครับกลุ่มเด่นห้าเนาะครับเนาะครับแต่ว่าบ่ได้จับคู่มาครับ เข้าห้าแล้วครับสำหรับเลข วิ่งเลขรูดครับ กา เลขวิ่งของเพิ่น ก็มีห้า หนึ่งห้า เจ็ดแปด ก็ แปดก็มาครับหนึ่งก็มาห้าก็มามาสามตัวครับขาดตัวหนึ่งครับ ขาดเจ็ดนะครับเนาะ หลุดเจ็ดครับหลุดเจ็ด หนึ่งมามาไหมครับเออหนึ่งมาครับหนึ่งมาหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับเนาะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดลืมครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดครับตัวนี้ครับ สำหรับจับคู่ครับ ทั้งเซียนนอนหน้าเพิ่นจับไปที่ แปดห้า แปดห้าห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งกับหลุดครับเพิ่นกลมให้ห้าหนึ่ง สำหรับเลขหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด มาตัวนี้ครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเนาะครับอันนี้เป็นตัวเลขของเซียนนอนหน้าด้วยครับเด้อครับ ก็เข้า ตัวกลับล่ะครับเป็นตัวกลับ ก็บ่อยู่ในวงกลมครับเพิ่นเพิ่นกลม เซียนนอนหน้ากลมไปหาหนึ่ง ตัวรองเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับหนึ่งเจ็ดประมาณหนึ่งแปด หนึ่งแปดก็มางามอยู่ครับเอาสำหรับชุดนี้ของเพิ่นก็งามครับ งามมาตลอดเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นงวดวันที่สิบห้าแล้วครับ ชุดนี้ครับ พี่น้องก็คือสิโชคสิหมานอยู่ล่ะครับ ครับเพราะว่าเพิ่นจับมาหนึ่งกับห้า ก็เข้ากับหนึ่งกับห้าแล้วครับ หนึ่งกับมาห้ากับมาครับ มาสองตัวครับ มาถึงสอง ก็ลืมเบิ่งเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาตัวใดแน่ ครับสำหรับกับเขาหนึ่งแปดละครับของเพิ่นครับเด่นมาหนึ่งแปด เด่นมาหาหนึ่งหาหนึ่งครับ ครับ ชุดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วครับสำหรับเซียนนอนนาครับตัวเลขเป็นลาวพัฒนาครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้มักก็จัดไปเลยครับผู้คัดก็ผ่านครับ เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับเลขสูตรเลขคำนวณครับ ของเพิ่นก็ดีมาตลอดล่ะครับทั้งเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ เพิ่นนอนอยู่หน้าเพิ่นเอาคักๆล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆ ครับจากเซียนนอนนาครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา จำวันที่สิบเจ็ดครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีสองเด้งนะครับเด้อครับ มกราคม ว่าว่าไทยว่าลาวล่ะครับมื้อนี้ครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาลูด เลขลูด ลูดไปที่หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งและเจ็ดครับ เอาเลขวินเพิ่น เลขวินเซียนนอนนาให้ไปที่หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้าคือเก่า หนึ่งห้าศูนย์ครับห้าศูนย์ เจ็ด หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดครับไม่เสียเอาสามใส่ก็ได้ครับ มาเมื่อไหร่ครับสองตัวนี่ครับ สำหรับตัวเลข หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด จับคู่ครับที่นี่ครับจับคู่ จับคู่หกคู่ ให้หกคู่ หนึ่งห้า หนึ่งห้าเนาะครับเนาะครับหนึ่งห้าป่ะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ตัวสุดท้ายหนึ่งก็เป็นหนึ่งเจ็ดแหละครับ หนึ่งเจ็ด ครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งเจ็ด เจ็ดครับเจ็ดศูนย์ เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า อันนี้เล่าด้วยครับเด้อครับเล่าตัวสุดท้ายก็ห้าศูนย์แหละครับ ห้าศูนย์ เอาเอาไม้กันครับ ปากกา จะเป็นยังไงรถ ซึมครับเอาโทษที่โทษที่ครับคือเสียนอยู่นะครับเนาะครับเอา ตัวเลขเปลี่ยนปากกาไม้ครับเหมือนกัน ครับมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์นี่เด่นไปเลยครับ ตัวเก่งของเพื่อนครับสามตัวครับสามตัว สามตัวห้า ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้าหนึ่งห้าห้า มีสามหางครับมีสามหาง สาม ห้า ศูนย์ ครับมักกะจัดคัดกะผ่านละครับ ทางส่องกะเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับแนวทาง ครับ โชคมันมาเด้อครับเด้อครับชุดนี้ครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับเซียนนอนนา เซียนนอนนา นอนนา ครับ ครับตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นกลมเด่นไป ตัวใดแน่ครับสำหรับตัวกลมตัวเด่นเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาประจำวันที่สิบเจ็ด เลขรูดครับ เลขรูด กลมเด่นไปที่หนึ่งครับหนึ่ง ครับ หนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดครับ กลมเด่นไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด ตัวร่องห้าศูนย์ ครับ เจ็ดห้า ร่องสองร่องครับร่องสองร่อง อ้าวแคปหน้าจอไว้ครับที่นี่ครับเสร็จสิ้นแล้วครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาด้วยครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับโชคๆมันๆลำลำรวยๆเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ